แบบเร้าใจสะเทือนอารมณ์ชวนสงสัยทำให้คนดูอยากดูจนจบ เรื่องเก็บเด็กผู้หญิงจากกองขยะมาเลี้ยงดู ยี่สิบ ปีต่อมาผู้ชายคนนั้นได้รับการตอบแทนเช่นนี้หรือ สายลมยามเช้าพัดกลิ่นเหม็นจากกองขยะลอยตลบไปทั่วพื้นที่ ก้องยืนมองกองขยะที่กองสูงเหมือนภูเขา เสียงอีกาตะโกนก้องเหนือศีรษะ เขาก้าวเท้าช้าๆเพื่อค้นหาของเก่าไปขาย ขณะเขาใช้เหล็กแซกกระสอบเก่า เขาได้ยินเสียงร้องเบาๆคล้ายเสียงลูกแมว ก้องก้มลงมองและเห็นผ้าขี้ริ้วขยับเบาๆ หัวใจเขาเต้นแรงทันที เมื่อเขาค่อยๆเปิดผ้าขึ้น เขาก็เห็นทารกผู้หญิงตัวเล็กที่ผิวซีดและสั่น ดวงตาเธอเบิกกว้างเหมือนกำลังขอความช่วยเหลือ ลมหายใจของก้องสะดุดไปชั่วขณะ ก้องอุ้มเด็กขึ้นแนบอก ไออุ่นเล็กๆทำให้เขารู้ว่าต้องช่วย เขาเดินออกจากกองขยะด้วยเท้าที่สั่น กลิ่นสาบและกลิ่นขยะยังคงติดอยู่ที่เสื้อของเขา หลายปีผ่านไป เขาตั้งชื่อเด็กว่ามิลิน เธอเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวสงบเงียบ แววตาเธออ่อนโยนแต่ลึกซึ้งเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ ก้องทำงานหนักทุกวัน เขาเก็บขยะตอนเช้า ทำงานล้างจานตอนกลางคืน เพื่อให้มิลินได้เรียนสูงที่สุด บ้านไม้เก่าของพวกเขามีเสียงลมลอดผ่านช่องแคบๆ พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่มีคนเดิน แต่ความอบอุ่นในบ้านนั้นทำให้ก้องภูมิใจ คืนหนึ่ง มิลินอายุครบ ยี่สิบ ปี ฝนตกหนักจนหลังคารั่วเป็นจุด ก้องนั่งปะหลังคาไปด้วยความอ่อนล้า มิลินเดินเข้ามาในความมืด เสียงฝีเท้าเงียบจนก้องไม่ทันได้ยิน เธอยืนอยู่ด้านหลังเขา สายตาเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก้องหันกลับไป แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นใบหน้าของมิลินชัดเจน เธอมองเขาด้วยแววตาที่เย็นชาจนก้องขนลุก หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะ มิลินพูดเสียงเรียบ แต่คำพูดนั้นทำให้ก้องนิ่งค้าง เธอบอกว่าเธออยากให้เขารู้ความจริงบางอย่าง ความจริงที่เธอเก็บไว้มานานหลายปี เสียงฝนกระทบหลังคาดังที อากาศเย็นแผ่ซ่านไปทั่วบ้าน ก้องรู้สึกเหมือนลมหายใจกำลังจะหนักขึ้น เขาจ้องมองมิลินอย่างไม่กระพริบ มิลินยื่นซองสีดำให้เขา ซองนั้นเก่าราวกับถูกซ่อนมานาน มือของก้องสั่นเมื่อเขารับมันมา เสียงหัวใจของเขาดังจนเขาได้ยินชัดเจน ทันทีที่เขาเปิดซอง ลมเย็นก็พุ่งซัดเข้ามาจากหน้าต่าง ข้างในมีภาพถ่ายหนึ่งใบ ภาพถ่ายที่ทำให้ก้องแทบจะหยุดหายใจ ภาพนั้นคือกองขยะที่เขาเคยพบมิลิน แต่มีเงาคนยืนมองจากด้านหลังในภาพ เงาที่ดูคุ้นตามากเกินไป จนก้องรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล มิลินเอ่ยเสียงเบา บอกว่าเธอรู้ว่าใครคือคนที่ทิ้งเธอไว้ที่นั่น และเธอรู้ว่าเหตุใดคนนั้นถึงทำเช่นนั้น เธอบอกว่าทุกอย่างเกี่ยวข้องกับก้อง ก้องรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบโงนเงน กลิ่นอับในบ้านเริ่มฉุนแรงขึ้น เสียงฝนเหมือนดังขึ้นเรื่อยๆจนแสบหู เขากลืนน้ำลายลงคออย่างลำบาก ก่อนที่มิลินจะพูดประโยคต่อไป เธอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ แววตาของเธอเย็นนิ่งจนน่าหวาดกลัว ก้องขยับถอยโดยไม่รู้ตัว และทันใดนั้นเอง เสียงของมิลินก็กระซิบชิดใบหูของเขา ชัดเจน หนักแน่น และทำให้ร่างของก้องแข็งค้างในทันที ฉันสามารถเขียนต่อให้ได้บอกได้เลยว่า ต้องการให้ดำเนินต่อแบบโหดช็อกดราม่าหรือหักมุมแบบไหน มิลินกระซิบประโยคนั้นด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ คำพูดสั้นๆแต่คมจนเหมือนกรีดผ่านสติของก้อง เธอบอกว่าเธอรู้ว่าใครคือคนที่พาเธอไปทิ้ง และนี่คือสิ่งที่เธอรอคอยมานาน ก้องยืนนิ่ง ปลายคางสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เขารู้สึกถึงลมหายใจของมิลินที่แผ่วเบาอยู่ข้างแก้ม เขาพยายามพูด แต่เสียงเหมือนติดอยู่ในลำคอ กลิ่นฝุ่นเก่าในบ้านผสมกับไอชื้นจากฝน ทำให้เขารู้สึกแน่นหน้าอก มิลินค่อยๆถอยหลัง มือของเธอเอื้อมไปแตะกรอบรูปบนผนัง เป็นรูปเก่าของก้องสมัยหนุ่ม ยืนยิ้มอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง สายฟ้าแลบอีกครั้ง แสงวาบสะท้อนบนแก้วกรอบรูป ทำให้ใบหน้าของหญิงคนนั้นชัดเจน สวย อ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความเศร้า มิลินยกภาพนั้นขึ้น มองอย่างพินิจ เธอถามก้องว่าจำผู้หญิงคนนี้ได้หรือไม่ น้ำเสียงของเธอเรียบจนเหมือนปราศจากอารมณ์ใดๆ ก้องรู้สึกขาอ่อน เขากระพริบตาช้าๆ ภาพความทรงจำเก่าเริ่มผุดขึ้น แต่ทั้งหมดเหมือนถูกทาด้วยหมอกหนาทึบ เขาบอกว่าเขาจำได้ เธอคือภรรยาของเขา ผู้หญิงที่จากไปอย่างลึกลับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มิลินวางภาพลงบนโต๊ะเบาๆ เสียงกระทบทำให้ก้องสะดุ้งราวกับมีคนตะโกนใส่ เธอมองตาเขาตรงๆ สายตาลึกจนเหมือนสามารถอ่านทุกความลับในใจได้ เธอบอกว่าเธอพบผู้หญิงคนนี้ในเอกสารเก่า พบชื่อ พบที่อยู่เดิม พบประวัติ ทั้งหมดซ่อนอยู่ในกล่องที่ก้องไม่เคยเปิด ก้องสั่นราวกับกำลังยืนอยู่ในลมหนาวกลางฤดูฝน เหงื่อเย็นซึมเต็มแผ่นหลัง เขาถามเสียงเบาว่ามิลินกำลังจะสื่ออะไร มิลินหยิบภาพอีกใบจากในซอง ยื่นให้ก้อง มือของเธอมั่นคง แตกต่างจากมือของเขาที่สั่นจนแทบจับภาพไม่อยู่ ภาพนั้นคือเด็กทารกที่ถูกพันด้วยผ้าคีริ้ว ถูกวางไว้ข้างถังขยะ ในภาพเดียวกัน มีหญิงสาวคนนั้นกำลังร้องไห้ แต่มืออีกข้างเหมือนถูกบังคับให้ปล่อยเด็กลงไป ก้องชะงัก เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างจี้อยู่กลางอก ความทรงจำบางส่วนพลันสว่างขึ้นในหัว แต่เป็นแสงที่เจ็บแสบ มิลินบอกว่าเธอพบข้อมูลว่าแม่แท้ๆของเธอไม่ได้ต้องการทิ้งเธอ เธอบอกว่ามีคนทำให้แม่ของเธอต้องทำแบบนั้น คนที่มีเหตุผลบางอย่าง คนที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุด สายลมพัดม่านหน้าต่างกระพือ เสียงกรอบแกรบของไม้พื้นดังชัดขึ้น เหมือนบ้านทั้งหลังเริ่มหายใจหนักตามจังหวะของก้อง มิลินก้าวเข้ามาใกล้ เธอพูดช้าๆชัดๆ ดวงตาไม่กระพริบ เธอบอกว่าเธอพบชื่อของผู้ชายคนนั้นในเอกสาร ก้องก้าวถอยหนึ่งก้าว ส้นเท้าสะดุดกับขอบพื้นไม้ เขายกมือป้องหน้าอกอย่างสั่นเทา ลมหายใจร้อนเผาแต่ข้างในกลับเย็นยะเยือก มิลินมองเขา เหมือนรู้คำตอบทั้งหมดอยู่แล้ว เธอบอกว่าในภาพที่กองขยะ เงาคนที่ยืนอยู่ด้านหลัง ไม่ใช่คนแปลกหน้า มันคือเงาของก้องเอง บ้านทั้งหลังเงียบกริบ มีเพียงเสียงหัวใจของก้องที่เต้นโครมคราม เขาอ้าปากจะปฏิเสธ แต่เสียงกลับไม่ออก มิลินก้มศีรษะเล็กน้อย น้ำเสียงของเธอนุ่มแต่เย็นจับใจ เธอบอกว่าเธอไม่ต้องการคำแก้ตัว เธอต้องการแค่ความจริง และก่อนที่ก้องจะได้หายใจลึก มิลินหยิบสิ่งของอีกชิ้นจากกระเป๋าเสื้อ เป็นวัตถุเล็กๆ มีรอยเลือดเก่าแห้งติดอยู่ เธอวางมันลงบนโต๊ะตรงหน้าเขา เสียงดังกลางสะท้อนทั่วห้องไม้ ก้องมองมันอย่างหวาดหวั่น ตาเบิกกว้างราวกับเห็นปีศาจจากอดีต มิลินพูดเสียงต่ำ บอกว่าของชิ้นนี้เป็นของแม่เธอ แม่ที่เขาไม่เคยตามหา แม่ที่หายไปหลังจากวันนั้น ก้องถอยจนหลังชนผนัง ลมหายใจติดขัด และก่อนที่เขาจะเอ่ยคำใดออกมา มิลินก็เงยหน้าขึ้น รอยยิ้มบางเฉียบปรากฏขึ้นบนใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเด็กที่เขาเคยเลี้ยงมา แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้ความจริงทั้งหมด และกำลังรอให้เขายอมรับ ฉันสามารถเขียนต่อให้ได้อีกแบบยาวมากบอกได้เลยว่า ต้องการให้ไปทางช็อกมากขึ้นหักมุมเข้มขึ้นหรือให้มิลินเผยสิ่งที่หนักกว่านี้ ตอนจบของเรื่อง ลูกบิดหมุนจนสุด ประตูไม้เก่าถูกผลักออกช้าๆ เสียงลมฝนพัดสวนเข้ามาในบ้านพร้อมเงาของชายคนหนึ่ง ร่างสูงใหญ่ สายตาอ่อนล้า ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยช้ำจากกาลเวลา เขาก้าวเข้ามาหยุดที่ธรณีประตู มองก้อง มองมิลิน เหมือนกำลังจะเอ่ยความจริงที่กลืนไว้มานานหลายสิบปี ก้องตาเบิกกว้าง เขาจำชายคนนั้นได้ทันที ชายที่เคยเป็นเพื่อนบ้านของเขา คนที่หายไปหลังจากภรรยาเขาเสียชีวิต คนที่เขาเคยคิดว่าไม่รู้อะไรเลย ชายคนนั้นก้าวเข้ามาในบ้าน ยืนเงียบอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองฝ่าย ลมหายใจหนัก แต่แววตาแน่วแน่ เขาพูดเสียงช้า แตกพร่า เล่าเรื่องของคืนฝนนั้นที่เขาเห็นทั้งหมด เขาเล่าว่าเห็นภรรยาของก้องล้มลง เห็นก้องยืนนิ่งด้วยความตกใจ เห็นก้องอุ้มร่างเธอไปที่หลังบ้าน และเห็นเขาทิ้งทารกไว้ข้างถังขยะ ด้วยน้ำตาที่ไหลไม่หยุด ชายคนนั้นเล่าว่าเขาพยายามจะช่วย แต่กลัว กลัวว่าจะถูกใส่ร้าย กลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อ จึงเลือกเก็บทุกอย่างไว้ในใจ เลือกหายไป เลือกอยู่อย่างเงียบๆตลอด ยี่สิบ ปี ก้องยืนฟัง น้ำตาไหลบนใบหน้าที่เหนื่อยล้า เขาทรุดลงกับพื้น มือสั่น หัวใจเหมือนแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เขาบอกว่าเขารู้ว่าตัวเองผิด ผิดตั้งแต่วันที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ผิดตั้งแต่ที่เผลอผลักภรรยาจนล้ม ผิดตั้งแต่ที่ขลาดจนทิ้งทุกอย่างไว้ที่กองขยะ ผิดตั้งแต่ที่คิดว่าเลี้ยงมิลินด้วยความรักจะลบความผิดได้ มิลินยืนนิ่ง มองภาพตรงหน้า หัวใจของเธอหนักเหมือนมีหินกดทับ แต่เธอไม่ได้ร้องไห้ เธอไม่ได้ตะโกน เธอไม่ได้โกรธอย่างที่คิดว่าตัวเองจะโกรธ เธอเดินไปหาก้อง คุกเข่าลงตรงหน้าเขา วางมือเบาๆบนไหล่ที่สั่น เธอบอกเขาช้าๆ เสียงนุ่ม แต่หนักแน่น เธอบอกว่าความจริงอาจทำให้เจ็บ แต่การหลบหนีความจริงทำให้เจ็บยิ่งกว่า เธอบอกว่าเธอไม่เกลียดเขา เพราะเธอรู้ว่าเขาเลี้ยงเธอมาด้วยหัวใจทั้งหมดที่เขามี เธอบอกว่าเธอจะไม่ลืมความผิดของเขา แต่จะไม่ให้ความผิดนั้นกลืนชีวิตของเธอ เธอจะจำ จะเรียนรู้ และจะใช้มันสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิม ก้องร้องไห้จนตัวสั่น เขาพูดเพียงคำเดียว เบา แตกหัก แต่จริงใจที่สุดในชีวิตเขา เขาพูดว่า เขาขอโทษ ชายที่เป็นพยานยืนเงียบ แสงฟ้าแลบสาดส่องเข้ามาในบ้าน เผยให้เห็นใบหน้าของสามคนที่ถูกความจริงเชื่อมเข้าหากันอีกครั้ง มิลินลุกขึ้น เดินไปเปิดประตู ปล่อยให้ลมฝนพัดผ่านบ้านหลังนี้ เหมือนพัดเอาฝุ่นของความลับที่ค้างคามานานสิบสิบปีออกไป เธอหันกลับมา บอกกับก้องว่า หลังจากคืนนี้ ทุกคนต้องเดินหน้าต่อ คนละเส้นทาง แต่ไม่มีใครต้องหลบหนีอีก ก้องพยักหน้า ด้วยหัวใจที่หนักแต่โล่ง เขารู้ว่าวันพรุ่งนี้จะไม่เหมือนเดิม แต่เขาก็พร้อมจะเผชิญ มิลินเดินออกไปในสายฝน ก้าวช้าๆมั่นคง เหมือนคนที่ปลดพันธนาการจากเงาของอดีต และก้องมองตาม ด้วยสายตาที่ทั้งรัก ทั้งเจ็บ แต่เต็มไปด้วยความหวัง เสียงประตูปิดเบาๆ สิ้นสุดคืนแห่งความจริง และเริ่มต้นชีวิตใหม่ของทั้งสามคน ภายใต้ท้องฟ้าที่แม้ยังคงมีฝน แต่มีแสงสว่างรออยู่หลังเมฆเสมอ จบเรื่อง